มาล่าท้าทุกคน
เดี๋ยวเราขึ้นไป ชั้นสี่นะคะ
มาล่าท้า มาล่าท้าผี EP 4 นะครับ
ล่าท้าผีทุกคน
โทรศัพท์หนูให้เล่น มาทุกคนมาเล่นกัน
ไปล่าท้าผีชั้นสี่กัน
ใช่ มาล่าท้าผี
เพราะว่า มีคนบอกว่าชั้นสี่เนี่ยมันจะมีผีอยู่ แต่ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองนะ
ใช่
เฮ้ยชั้นหนึ่งดิ ชั้นสามที่เราขึ้นไปเมื่อกี้
อืม
เราผู้หญิงค่ะแต่
ใช
ใช่ตอนนั้นน่ะแล้วก็เลยจะไปบุกรุกแบบเต็มรูปแบบ
่
เมื่อกี้หนูโดนมดกัดนะคะพี่น้ำ
ให้เพื่อนนำเลยนะให้เพื่อนนำ
อุ้ยเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
ฉันปิดประตู
ไม่เป็นไรเราอยู่กันสามคน
ได้เราเหลือกันสาม
นี่มันไปแล้วเหมือน Backroom ไหมเหมือน Backroom ไหมแต่นี่ไม่ใช่ Backroom นะ
มันเป็นเกม
สอง
แบ็ครูเป็นเกม
ไม่ใช่เกม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน